ปิกาปิกาจู
แต่ว่าฝากด้วยนะ คุณอุราลากะ Detroit Smash Plus Ultra โอรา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 ลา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 
อาเนีย母のこて寂しい母の存在恋しいสปายภารกิจ ตื่นเต้น
อายุวันโนสุขังพลัง เจริญพรนะโยมนะ
ปล่อยหนูลงนะคุณนิชิ คุณเป็ดแดง เอาหนูลงจากกำแพงเดี๋ยวนี้เลยนะ
พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยค่ะ มีอะไรก็ทิ้งข้อความไว้นะคะ ถ้าวันไหนไอรีนหายไป ก็เอาคำว่าสมบูรณ์ออกไปจากพจนานุกรมได้เลยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าไอรีนน่ะคิดเงินนะคะ ผมรู้สึกภูมิใจในตัวทุกๆคนในค่ายนี้นะครับ ผมอยากจะเติบโตไปพร้อมกับทุกๆคน เราจะเดินทางไปด้วยกัน มองเห็นหนทางของความสำเร็จ เราจะเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน การเดินทางของพวกเรานั้นยังไม่สิ้นสุดนะตรงนี้นะครับ เราจะต้องไปกันต่อ และผมคิดว่าอนาคต เรื่องผมด้วยนะครับ เบอร์11ทำไมพูดมันหาเสียงเลย กลับป่าไป กลับป่าไปซะเจ้าพวกวานอน อุกะอุกะไหมอ่ะคุณบางกูไม่พูดหรอกมั้ง อุกะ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  แกะกับแพะมันต่างกันมากไหมหรือว่าแกะร้องแกะ แล้วแพะร้องแพะไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ไม่ว่าคุณจะมีบาปแบบไหน ผมก็พร้อมจะให้อภัยเสมอนะฮะ ไอเวนครับผม สารเลวจริงๆเลยนะครับ ปอดใหญ่ <laughs> เอวาอธิบายได้นะคะ เอวาอธิบายได้นะคะ <laughs> ใช่ปะ เรียนแบบยังไงให้เหมือนนอนอยู่หน้าเซเว่น เฮ้ยพี่ ไม่ได้หลายใจ
ดัง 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 ไอพูดเองนะไอ โน่จะติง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 ตังติงตัง
โคโดโม แม่ให้ไปซื้อโคโดโม ดันไปซื้ออายิโนโมโต
ไม่ ไม่ เมลินไม่ใช่หนูตะเภาไม่ ไม่ เมลินกินไม่ได้นะคะ อยากกินเมลินนะคุณวี่